สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะวันนี้ของเราคือกิจกรรม 1 2 3 4 5 I love you นั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมทำกิจกรรมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกิจกรรมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เรามาทำข้อตกลงกันก่อนนะคะ เมื่อคุณครูเคาะจังหวะหนึ่งครั้ง ให้เด็กๆปรบมือหนึ่งครั้ง เมื่อคุณครูเคาะจังหวะสองครั้ง ให้เด็กๆปรบมือสองครั้ง เมื่อคุณครูเคาะจังหวะสามครั้ง ให้เด็กๆปรบมือสามครั้ง เมื่อคุณครูเคาะจังหวะสี่ครั้ง ให้เด็กๆปรบมือสี่ครั้ง เมื่อคุณครูเคาะจังหวะห้าครั้ง ให้เด็กๆปรบมือห้าครั้ง
เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมของคุณครูสนุกกันไหมเอ่ย รบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรม ส่งกลับมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย